ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วจ้ามาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดนะคะอยู่ดีสำบายกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะกราบสวัสดีอ่าครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่เข้ามาอ่ารับชมรับฟังร่วมแบ่งปันร่วมแสดงความคิดเห็นในอ่าช่องยายรินอินดี้ด้วยนะคะอ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆสู่ผู้สู่คนที่ให้ความเมตตายายรินได้มาเบิ่งมาส่องมาแยงแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นแบ่งปันความคิดเห็นอ่าซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะได้เป็นความรู้ให้ยายรินขึ้นมาหลายหลายแล้วก็ให้ได้เป็นความรู้ต่อบุคคลที่เข้ามาอ่านมาพ้อมาเห็นในคอมเมนต์เนี่ยเนาะค่ะเนาะเฮาเอามาแบ่งปันกันบ่ว่าสิเป็นเรื่องราวต่างๆก็ดีแง่คิดหลายๆอย่างก็ดีอ้ายน้องคนใดมีความคิดเห็นแบบใดอ่าเชิญลงในคอมเมนต์ในช่องอ่าในคลิปของยายรินได้นะคะค่ะเฮามาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะเอออันใดดีเฮาก็เอามาอ่าปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันอันใดบ่ดีเฮาก็ฟังไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์อ่าเตือนใจทั้งตัวเฮาเองอ่าแล้วก็อีกหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะเอ่อใช้พื้นที่แห่งนี้ให้มีประโยชน์อ่าให้เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันเนาะพี่เนาะอ่าอยู่ร่วมกันคือพี่คือน้องเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายรินก็สิอ่ามาย่างด้อมๆมองๆ <laughs> อยู่ในสวนสาธารณะค่ะพี่น้องอยู่บ่ไกลจากบ้านยายรินอยู่ดอกแต่ว่ายายรินพยายามที่สิหลีกเลี่ยงที่สิออกจากผู้คนค่ะเพราะว่ากฎใหม่เพิ่นออกมาแล้วเราก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ระวังเอาเนาะค่ะเนาะแต่ยายรินก็สินำเสนอเรื่องราวข้อมูลดีๆมาให้อ้ายให้น้องฟังคือเก่าล่ะค่ะค่ะมื้อนี้แดดดีดีพี่น้องร้อนแล้วเดะนี่ค่ะเอ่อมื้อนี้ยายรินสิมานำเสนอเรื่องฝรั่งเอาเปรียบสาวเอยจริงหรือเนาะค่ะเนาะค่ะมีเรื่องราวหลายๆอย่างมามาเว้าให้อ้ายให้น้องฟังถึงตอนนี้ก่อนสิก่อนอื่นสิเว้าไปไกลกว่านี้ยายรินก็สิขอโทษขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อหากว่าคำเว้าใดท่อนใดที่ยายรินเว้าออกไปสื่อสารออกไปอาจสิบ่ได้ถูกอกถูกใจเสียท่าทั้งหมดยายรินก็ขออภัยไว้ณตรงนี้นะคะเรื่องราวที่ยายรินสิเว้าออกไปเนี่ยก็คือความจริงที่ที่เฮาเห็นอยู่อ่าอีกมุมหนึ่งของการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องคะฝรั่งคนหนึ่งนี่สิแต่งเอาสาวไทยมาเนี่ยนะผู้โชคดีก็ดีไปเนาะค่ะเนาะอย่างที่เฮารู้ๆกัน อ่า ผู้โชคบ่ดีก็ก้มหน้าก้มตาทนไปค่ะ สู้ไปทนไปนะคะ สู้ได้เท่าที่สู้ ทนได้เท่าที่ทนเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาถูกกดขี่ข่มเหงทั้งร่างกายและจิตใจ อย่าทนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องทนค่ะ เฮาก็คนคือกัน เขาก็คน เฮาคือ เฮาก็คน เอาเฮามาแล้ว สิมากดขี่ข่มเหงทั้งกายและใจเนี่ยมันบ่ถูกต้อง มันหมดสมัยนั้นไปแล้วค่ะ ค่ะ ความเป็นคนของเฮาต้องมีเท่าเทียมกัน บ่ว่าเจ้าสิเป็นคนชาติใดก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ยายลินก็อยากสิให้กำลังใจแล้วก็บอกไว้ บ่ต้องย้านค่ะ บ่ต้องย้านค่ะ ค่ะ ก็คือการที่ฝรั่งคนหนึ่งนี่เนาะค่ะเนาะ ไปเมืองไทยแต่งสาวเฮามานี่ เฮาบ่ได้ฮู้พื้นเพความหลังเขาเด้พี่น้องค่ะ แต่งเฮามาแล้ว เอาเฮามาแล้ว ผู้จั่งหนึ่งได้มาเฮ็ดงานใช้หนี้เครดิตซอยสามีอยู่เป็นตั้งห้าหกปีค่ะ เงินทองหาได้เขาก็ริบหมดพี่น้องเอ้ย สิกินสิอยากอิหยังนี่ เขาอนุญาตว่าเท่านั้นเท่านี้ก็จั่งค่อยได้กิน จั่งค่อยได้ใช้ สิซื้ออิหยังแล้วกำแล้วกำอีกจนเหี่ยออกมือก็บ่กล้าซื้อ ใช้ไปปั๊บ เขาก็สิถามปั๊บ มื้อนี้เธอใช้อิหยังแหน่ ทั้งๆที่เงินตัวเองเป็นคนหา ทั้งๆที่เป็นคนที่เฮ็ดงานหนัก เงินเดือนได้สิเป็นแสน แต่ว่าสามีริบเบิดค่ะพี่น้อง สิกินสิใช้ก็เทิงทุกข์เทิงยาก ทั้งหลบเทิงซ่อนก็มีนะคะ ผู้บางคนนะคะ นี่คือความเป็นจริงของสาวเอ๋ยที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหลายๆคนที่เป็นแบบนี้ บัดทีนี้ฝรั่งให้เกียรติไหม พี่น้องคะ บางคนบ่ได้ให้เกียรติสาวเอ๋ยเฮาเลย สาวเอ๋ยเฮานี่เฮ็ดงานโสล้มโสตาย ฮักเขาเนาะ มาอยู่นำเขา ปรนนิบัติพัดวีเขาซุอย่าง งานก็เฮ็ดหนัก ไสสิเงินทองเขาริบอีก เปิดบัญชีก็บ่ได้ พี่น้อง บาดนี้เอ้า ไปซื้อกับข้าวกับปลา หรือว่าไปสถานที่ต่างๆไสก็แล้วแต่ ฝรั่งคนคนนี้ไม่เคยให้เกียรติสาวเอ๋ย ผู้ที่ให้ก็ดีไปเด้อพี่น้อง ยายลินหมายถึงบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในจุดนั้น บุคคลที่ไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในจุดที่ดีๆ สาวเอ๋ยจำเป็นต้องหวานอมขมกลืนอยู่ เป็นหยังคือว่าบ่ให้เกียรติวะติ บ่ให้เกียรติในที่นี้ก็คือ เอ้า เว้าจาในสาธารณชน บ่ให้เกียรติ กระโซกโฮกฮากใส่ เมียสิกินอันนั้น ฉันซื้ออันนี้ได้บ่ ฉันซื้อไก่ได้บ่ ฉันซื้อหมูได้บ่ นู่นนี่นั่นค่ะ ก็สิกระโซกโฮกฮากอยู่ตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าหม้องที่ไปนั่นล่ะ ซึ่งกิริยานี้เขาไม่ทำนะคะพี่น้อง อยู่กับผู้หญิงฝรั่งเขาก็บ่เฮ็ดเดะ ผู้หญิงฝรั่งมีแต่เขาสิข่มคอเจ้าเอาหั้นแหล้ว ผู้หญิงฝรั่งมีความเข้มแข็งนะคะ มีความเท่าเทียมกันนะคะ เขาสิบ่ให้ผู้ชายฝรั่งมาข่มเหงเขาแบบนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าสาวเอ๋ยหลายๆคนก้มหน้ามุบ เขาให้กินอันใดก็กิน เขาให้ซื้ออันใดก็ซื้อ เท่าที่ เท่าที่สิซื้อได้ ย่างนำก้นเขาต้อยๆ อืม บาดที่นี่ เอ้า สังคมก็บ่มีให้ โอ้ย ยายลินบ่อยากให้ติดคนค่ะพี่น้องค่ะ สังคมก็บ่มีให้ บ่มีสังคมให้ แล้วก็กัก กักไว้อยู่แต่ในบ้าน เอาไว้หยังวะติ บำเรอ พี่น้อง บำเรอ สิไปไสก็ได้ขออนุญาตเอา ไม่ถูกต้องนะคะพี่น้อง ในความเป็นจริงแล้วบ่ถูกต้อง ความเป็นคนคนเฮามันมีเท่ากัน มันมีเท่าเทียมกัน คุณให้ คุณต้องให้สิทธิ์ซึ่งกันและกัน บ่แม่นสิขังสิหย่อไว้ตั้งแต่อยู่เรือนอยู่ซานให้เป็น ให้เป็นนางทาสอยู่หั่นล่ะ เออ เบิดมื้อเบิดเว็นเฮ็ดหยัง อืม บ่ให้นอนนำก็ยาก อืม เฮ็ดเวียกมาเมื่อยแทนที่สิได้พักผ่อน ผ่อน ผ่อนคลายค่ะ บ่มีค่ะ ถูกกดขี่ข่มเหงทั้งทั้งร่างกายและจิตใจ แถมบ่ให้เกียรติอีกต่างหาก แต่งเอามาแบบนี้ แต่งเอามาเป็นข่อยคักๆ เป็นข้าคักๆ พี่น้อง มันหมดสมัยทาสแล้วค่ะพี่น้อง การที่เฮาสิมีแฟนฝรั่งเนาะค่ะเนาะ อ่า แม่นอยู่ เฮาอยู่เมืองไทย เฮาบ่สามารถที่สิรู้สิเห็นได้ว่า อ่า บุคคลภายนั้นมีเนื้อแท้เป็นจั่งใด จนกว่าเฮาสิบินข้ามฟ้าข้ามทะเล ออกจากอกพ่ออกแม่เฮามา ออกจากแผ่นดินเกิดเฮามา มาอาศัยอยู่นำเขานี่ มาอยู่นำเขาแล้วจั่งค่อยรู้ค่อยเห็น บางคนอยู่ทนทุกข์ทรมานพี่น้องเอ้ย สิส่งเงินให้พ่อให้แม่ก็เทิงยากเทิงลำบาก ลำบากหลาย ยากหลายค่ะ เงินทองสิเอาไปไสก็ต้องขออนุญาตเขาก่อน เงินทองทั้งๆที่เจ้าของเป็นผู้หาโสล้มโสตาย เขาว่าให้ใช้ก็จั่งค่อยได้ใช้ จั่งซี้ก็มีค่ะพี่น้อง ยายลินเห็นสภาพของ ของคนสาวเอ๋ยเฮาหลายๆก็ได้แต่คิดลิโตนเนาะค่ะเนาะ ซึ่งหนึ่งในนั้นตัวยายลินก็ก็ถืกคือกันค่ะ ตัวยายลินก็ถืกคือกัน เฮ็ดงานมาเมื่อยสิล้มสิตายพี่น้องเอ้ย สิมาเฮ็ดแลงเฮ็ดงายให้เขาอีกค่ะ อัน อ่า ปรนนิบัติพัดวีเขานั่นปานพระราชาพู้นเด้พี่น้อง ปานพระราชา ซึ่งผู้หญิงฝรั่งเขาไม่ทำ ผู้หญิงฝรั่งเขาไม่ทำค่ะพี่น้อง มีแต่สาวเฮานี่ล่ะเฮ็ด เฮ็ดเพราะหยังบ่ติ เพราะว่าเฮาถูกสอนสั่งมาให้ดูแลลูก เต้า สามีให้อยู่อิ่มกินเต็มเนาะค่ะเนาะ เสื้อผ้าหน้าแพรก็ให้สะอาดสะอ้านแม่นบ่ แต่ว่าสังคมของฝรั่งเขาบ่ได้เป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง เขามีความเท่าเทียมกัน แล้วบาดทีนี้เอ้า ผู้ชายฝรั่ง เอ่อ ปฏิบัติต่อเรากับปฏิบัติต่อฝรั่งแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันปานฟ้ากับขี้ดินพี่น้อง เป็นหยังเขาคือจั่งปฏิบัติต่อ ต่อสาวเอ๋ยเฮาเนี่ย ด้อยค่าคักแท้ นอกจากจะไม่ให้เกียรติ ยังกดขี่ข่มเหงทั้งทั้งร่างกายและจิตใจ บาดนี้เอ้า กับ กับเมียฝรั่ง กับผู้หญิงฝรั่ง เขาก็เฮ็ดงานทั้งคู่เด้พี่น้อง อ่ะ ฝรั่งนี่เขาเฮ็ดงานทั้งคู่เด้แต่ ผู้ชายฝรั่งนี่สิเฮ็ดเวียกซอยเมียเด้พี่น้องสิเฮ็ดเวียกซอยเมียซักผ้าซักแพรเฮ็ดงานบ้านงานหยังเลี้ยงลูกเฮ็ดหมดซุอย่างส่วนใหญ่แล้วฝรั่งสิย้านเมีย แต่กับเมียไทยไม่ใช่ มันเป็นหยังเนี่ยเอาเจ้าว่า มันคือเห็นแก่ตัวมันคือเอารัดเอาเปรียบเฮาคักแท้ บัดได้เมียฝรั่งน่ะเขาคมเขาขบเขาอันโขกเขาสับเมียฝรั่งนั่งสูบยาดื่มเซยเปิดดื่มให้บริการให้เมียอีกต่างหากแต่กับเมียไทย สาวเอ๋ยเฮาเนี่ยเป็นหยัง อืมเป็นหยังคือเฮ็ดบ่ได้เงินทองเฮาหามาเฮาก็ส่วนก็ซอยเบิดซุอย่างล้างล้างตั้งแต่อันนิ้วโป้ตีนจนฮอดเส้นผม อาบน้ำอาบท่าเฮาก็ปฏิบัติพัดวีเอาเบิดครอบว่าอยากให้เกลี้ยงให้เกาอยากให้เบิ่งดูดีเนาะค่ะเนาะแต่ผู้หญิงฝรั่งเขาบ่ได้มาเฮ็ดตรงนั้นให้ให้ให้ลูกให้ผัวเขาเด้มีตั้งแต่อันสามีฝรั่งนี่ล่ะเป็นคนที่ปฏิบัติเมียของเขาแต่เป็นหยังจังค่อยอันบ่ปฏิบัติสาวไทยเฮา ผู้ที่ดีดีไปแล้วเด้อค่ะเด้อยายลินหมายถึงผู้ที่บ่ได้มีโอกาสตรงจุดนั้นนะคะยายลินบ่ได้เหมารวมแยกแยะให้ฟังว่าถูกผู้ข่มเหงก็ข่มเหงเป็นตาลิโตนลิตนสิหันหลังกลับบ้านก็บ่ได้ย้อนคำคำที่ค้ำคอว่ามีแฟนฝรั่งแล้วจะต้องสุขสบาย มีแฟนฝรั่งแล้วจะต้องดูดี ทำไม่แท้ กัดก้อนเกลือกิน หวานอมขมกลืนไว้อยู่ในอกพี่น้องเอ้ยบ่อยากปากอยากเว้าให้คนลือคนซาบ่อยากเว้าให้คนได้ยินความทุกข์เจ้าของค่ะว่ามาอยู่ฮอดต่างแดนแล้วเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้เออบ่ดีเป็นหยังจั่งบ่ถิ่มเอาผู้ใหม่คำว่าบ่ดีแล้วเป็นหยังคือบ่ถิ่มเอาผู้ใหม่มันบ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้องค่ะเฮาเอ่อแต่งงานจดทะเบียนมานำเขาเนาะค่ะเนาะ จดทะเบียนมานำเขาเป็นลูกเป็นเมียเขาบ่แม่นว่าเฮาสิอยากถิ่มอยากปะไปไสก็ได้การที่สิเลิกลาหย่าร้างกันนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องแฮ่งอยู่ประเทศเขาค่ะบางคนก็ได้สิทธิ์ถูกต้องในความชอบธรรมคือกรณียายลินนี่ ยายลินบ่หนีเด้ยายลินบ่ได้เฮ็ดหยังผิดอ่าสิมาข่มเหงยายลินบ่ได้ค่ะบ่ได้ถ้าถ้ายายลินผิดยายลินสิย่างออกโดยที่บ่ขออิหยังจักอย่างยอมไปแบบโดยดุษฎีแต่ถ้าบ่ผิดก็อย่ามาแหยมก็แล้วกันค่ะ ข้าวเม็ดหนึ่งก็สิแบ่งเอา บ่ยอมค่ะค่ะที่นี่การที่สาวไทยเฮานี่ สิสิหนีง่ายๆนี่มันมันบ่แม่นเรื่องง่ายค่ะพี่น้องค่ะมันบ่แม่นเรื่องง่ายการที่เราจะไปอาศัยพื้นที่คนอื่นอยู่หรือที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อเป็นเอ่อที่กำบังตัวเราเพื่อเป็นที่ ซุกหัวนอนเรามันยากพี่น้องดังนั้นแล้วสาวเอ๋ยเฮาเนี่ยสิต้องอยู่ด้วยความอดทนหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาลิโตนชาติลิโตนชาติลูกแม่ยิ่งนำกันค่ะต้องทนอยู่กัดฟันทนอยู่ทนอยู่อย่างระทมขมขื่นสุขแน่ทุกข์แน่ค่ะแต่ว่าผู้จังหนึ่งโชคดีมีสามีที่เลี้ยงดูดีให้เกียรตินับหน้าถือตา ให้ความเท่าเทียมสาวเอ๋ยยายลินก็ยินดีนำเด้อค่ะเด้อโชคดีมีไส้ไปให้ตลอดรอดฟังดีใจนำหลายส่วนผู้ใดที่บ่ได้โชคดีอ่าคือจังยายลินนี่เนาะค่ะเนาะเฮาเอามาแบ่งปันกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่า เอ่อแข่งบุญแข่ง เรือมันแข่งได้เนาะค่ะเนาะแข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้เครื่องแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนามันแข่งบ่ได้ ในเมื่อวาสนาเฮามาส่ำนี้เฮาก็ยอมรับโชคชะตาของเฮาแต่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้ ค่ะเฮาอย่าไปยอมแพ้กับกับกับโชคชะตาตรงจุดนั้นมันเกิดขึ้นได้มันก็ไปได้ขอให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะสู้เท่าที่สู้ไหวทนเท่าที่ทนได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะยายลินบ่ได้มาเว้าคลิปนี้เพื่อให้พวกเจ้านี่ไปแตกม้างห่างเพกันกับอันลูกกับเต้ากับเอ่อสามีเด้ อ่าแต่ว่ายายลินเอามาหยิบยกให้ฟังว่าในเมื่อเฮาบินลัดฟ้ามาแล้วเฮามาเจอความทุกข์ยากบ่ว่าสิกรณีทั้งหน้าที่การงานหรือว่าการใช้ชีวิตกับฝรั่งเนี่ยค่ะเฮาต้องมีความอดทนสูงคักอีหลีค่ะว่าได้แฟนคนไทยแล้วเว้าภาษาเดียวกันแล้วก็ยังบ่เข้าใจกันเฮามามีแฟนฝรั่งเนี่ยต่างชาติต่างวัฒนธรรมแตกต่างกันทุกๆอย่างแม้กระทั่งเรื่องกินเรื่องอยาก เฮาสิต้องมีความอดทนสูงส่ำใดพี่น้องเฮาจั่งสิอยู่นำกันได้ค่ะค่ะฝรั่งผู้จั่งหนึ่งเพิ่นบ่เอาเปรียบเฮาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ดีดีเอื้ออำนวยลูกเมียครอบครัวเมียหมดซุอย่างยายลินก็ยกมือท่วมหัวนำเนาะค่ะเนาะในจุดนั้นค่ะบุญของเพิ่นค่ะผลาเพิ่นมีค่ะค่ะยายลินก็ยินดีนำหลายๆกับกับจุดนั้นแต่ส่วนใดที่ที่เฮาบ่ได้อยู่ในจุดนั้นเฮาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะพี่น้องคะช่วยเหลือตัวเองในทุกๆด้านค่ะคันหากว่ามีอันใดที่เฮาสิต้อง ดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของเฮาก็ต้องเฮ็ดเด้อค่ะเด้อพี่น้องแล้วก็ดูแลเจ้าของดีๆพยายามสอดส่ายสายตาเบิ่งพื้นที่ใดแน่ที่เฮาอยู่นะสอดส่ายสายตาเพื่อเป็นความรู้ให้เราในวันข้างหน้าเมื่อใดเมื่อหนึ่งเกิดเหตุขึ้นมาเฮาสิได้รู้ว่าเฮาสิต้องไปไสรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามค่ะพี่น้องมันบ่เกิดก็ดีแต่ถ้ามันเกิดอย่างน้อยเราก็มีข้อมูลที่จะรองรับตัวเองรองรับ ให้เรามีความมั่นใจว่าเราจะผ่าน เราจะแก้ปัญหานั้นๆไปให้ได้เนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายลินขอส่งกำลังใจให้อ้ายน้องสุผู้สุคนผู้ที่สู้อยู่ต่างแดนก็ดี ผู้ที่สู้อยู่เมืองไทยก็ดีบ่ว่าสิทันบ่ว่าสิอยู่ในสถานการณ์ใดๆนะคะ สู้ค่ะสู้สู้อย่างเดียวเท่านั้น เมื่อยเฮาก็นั่งพอมีแฮงค่ะ หายเหนื่อยแล้วเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ต่อ เพราะว่าชีวิตเฮายังมีลมหายใจที่สิต้องสู้ต่อไปในเมื่อทั้งหน้า สู้เพื่อตัวเราเอง สู้เพื่อคนที่เรารักค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ยายลินก็สิจบไปซะก่อนเบาๆนะคะเนาะค่ะ มีแนวมาแบ่งมาปันกันนิดๆหน่อยๆเว้าสู่กันฟังไปเนาะค่ะเนาะมีแนวใดก็มาเว้ามาจากันเด้อค่ะเด้อคันเทื่อว่ายายลินมีโอกาสที่สิได้นำสิ่งดีๆมาแบ่งมาปันยายลินก็สิเอามาให้อ้ายให้น้องฟังคือเก่าล่ะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพ มีความสุขหลายๆนะคะ โชคดีมีชัยพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อหวัดดีค่ะ.